เทปสุดท้ายมันต้องมันที่สุดละครลับมันอยู่สุดท้ายโย่ What up bro
Sup son What's up son
อยู่ไหนครับ อยู่ไหนครับผม
อยู่ที่ร้านอาหาร ซานโดรครับผม
เปิดเปิดยังครับ เปิดยัง
เปิดแล้วนี่เปิดแต่ช่วงนี้ฝนตก มี Delivery บ้างมีอะไรบ้างวันนี้ วันนี้ชิลๆดึกๆแล้ว late แล้วคุยได้
วันนี้วันนี้ rap rap from home เมื่อกี้ได้ตัวเจ๋งไปหลายตัวมาก แบบโอ้ทุกคนแม่งโคตรโหด เมื่อกี้ ดี เจ ที โอ บี มาแล้ว
อ่ะมาแล้วเหรอ
ไอจีมาแล้ว
ดี เค วาย อ่ะ
นี่คือยังไม่เห็นนะบังซีดนะใครใครอยากดูบังซีดแล้วพิมพ์เข้ามาหน่อยว่าบังซีดนี่แฮชแท็กบังซีด
โมงเซิร์นแรปแรปเป็นไหมบางซีดถามนี่แรปเป็นหรือเปล่าแล้วพี่ยูมามายัง
ไม่มีครับไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
โอเค โอเค โอเค
เป็นนี้พร้อมมาวันนี้พร้อมแรปแรปให้เด็กดูป่ะ
แรปแรปให้เด็กดูอ่ะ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 เอาไงวะ เอาไงวะ เอาไงวะ มา
จะฟรีสไตล์จะสดจะจดจะอะไรก็ได้มาให้หมดเลยมา
แรปให้เด็กดูแรปให้เด็กดูแป๊บหนึ่งนะ ยังไม่มีที่วางมือถือเลยแรปให้เด็กดูยังไม่ต้องแรปให้ใครดูไอ้เหี้ยเออเออมามามา
เย้แค่ ตั้งใจนั่งด้วย
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะผมขอเอาท่อนนี้นี่หน่อยแล้วกันที่ผมเล่นๆมา
มา
เพราะว่ารู้ว่าตอนตอนเนี้ยผมอะทำไอ้นั่นนะทำตัวโชว์ของ Show Me the Money เพราะฉะนั้นผมอยากจะแรปเกี่ยวกับ Still Fly นิดนึงแล้วกันกับพี่เดย์ shout out อ่ะ
Let's do it let's do it
check it Still Fly เย็บกูน่ะ been real YouTube เตอร์คิดแต่ fuck กับมึงควร chill กูน่ะคนจริงแล้วมึงอย่าได้คิดจะปีนเกลียวเพราะแรปกูมันเข้มข้นยิ่งกว่าเวลามึงลินเพียว
<laughs>
เริ่มเก็บค่าสตูดิโอได้เงินยี่สิบแบงค์เขียว กูไม่เคยเปลี่ยน crew ชีวิตกูมีอยู่แก๊งเดียว
Woo!
Now that's real เนี่ย Southside ไม่ต้องแลกมึงก็รู้ ทั่วภาคใต้ไม่มีใครไม่รู้จักกู ไม่ใช่อันธพาลพวกกูใจนักเลง ควรคอมีแต่ดองกูเปลี่ยนกลอนกันเป็นเพลงสิบกว่าปีใน rap game Y'all know what's the name Now we chilling in the drop top screaming fuck the fame
Woo! เฮ้ยมีอีกบ้างมีอีกบ้างกำลังมันเลยกำลังมันเลย
อันนี้ชิวๆ อ่า fame มามาแรงมา
ขอนิดขอนิด
กูบอกแล้วครั้งเนี้ยปีเนี้ย Southside มันมีแผนมา ไอจีมันก็อยู่ในทีวี ที โอ บี มันก็ on the one and two Y'all know what it do Y'all know Southside มันก็รู้แกงกู กูไม่อยากแรงมาก กูไม่อยากกี่แรง มันก็รู้สิ่งที่กูใส่มึงแลว่าของแพง กูจัดให้กูบอกกูจัดไปอย่าแม้กู
Yeah.
flow นับกูซับกูซับไปอย่าแม้ทำร้อยกูทำแบบหน้าภาษากูทำมึงให้มากกูทำมึงให้เลิกกูทำมึงให้ล่า
อ้า
What's up What's up ทู พี Give me some Give me some.
โอ้ย เป็นไงเฟรดดี้ติดตามเลยรอ Show Me Show Me สรุปเมื่อไหร่เมื่อไหร่ได้ on ครับ เลื่อนไปแล้วใช่ไหม
Show Me เนี่ย ถ้าเกิดจะ on จริงๆ น่าจะเป็นปลายมิถุนายนนี้นะ ถ้าไม่ผิดประมาณประมาณ สามสิบ หรือ ยี่สิบสามเนี่ยแหละ
ใกล้แล้วใกล้แล้วฝากติดตาม
แต่ดูแล้วดูแล้วโหวตอยู่แล้วก็ congratulation มากด้วยสลันนะ congratulation congratulation
แม่งโหดปะ
อีกก็อยู่ทีมด้วย
แต่ปะสลันอะ
คือเด็กเดี๋ยวนี้ยอมรับนะ หลาย ๆ คนเนี่ยคือยุคเราพอแรปมาประมาณ สิบ ปีแล้วว่าเราเจ๋งเด็กเดี๋ยวนี้มันแรปแป๊บแป๊บเก่งแป๊บแป๊บเก่งคือมันเก่งขึ้นเร็วมากอ่ะ มันมีสื่อให้เขาเสพเยอะขึ้นไง
สุดยอดอะ
ดีอ่ะแหมไม่ต้องห่วง you produce อ่ะคิดอะไรมาก
โอ้โห จริงๆแล้วอยากจะบอกว่า แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย เด็กแม่งแบบ เขาทำของเขาเองเขารู้ว่าเขาทำอะไรเขารู้จริงๆเราไปแตะนิดเดียวเท่านั้นเลยอ่ะ
คือเราเหมือนกับเขาอ่ะมีของแต่เราหาจุดว่าโอเค you มีตัวตัวนึงที่มันเป็นแบบ character ปุ๊บเข้าไปปุ๊บพอเขาเจอทางปุ๊บเขาไปได้ไง
เย่เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดู Show Me กับพี่เดย์รอดู Show Me
โอเค เรากลับร้านเราก่อนนะพวกวันนี้มาเช้าตามสัญญาไว้ต้อง
ทีมฝากทีม
Take care ทีม
ทีม still fly ทีม
ทีนะครับเช้า
still fly
The Rapper ด้วยปีนี้สุดยอดมาก Peace B
Thank you Thank you Freddy
Love you.
Thank you.